สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แอนจะมาพาทำดอกทานตะวันกลีบเล็กกันค่ะ อุปกรณ์เดี๋ยวแม่แอนจะจดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ใช้ลวดสีเหลืองนะคะ ตัดแบ่งครึ่ง จากนั้นนำลวดที่เราแบ่งครึ่งนะคะ มาพับให้ได้จุดกึ่งกลาง ใช้ปลายลวด บิดเข้าหาจุดกึ่งกลางลวดที่เราพับไว้นะคะ จากนั้นบิดล็อกกลีบหนึ่งรอบค่ะ ทำให้เหมือนกันทั้งสองด้านเลยนะคะ แม่อาจจะใช้กลีบแบบเดียวกันนี้นะคะ ทั้งหมด 12 กลีบค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราจะใช้ ลวดสีน้ำตาลเข้มค่ะ เราจะบิดขดให้เป็นวงกลมนะคะ บิดมาจนเกือบสุดนะคะ เราจะเหลือปลายลวดไว้ประมาณ 1 เซนค่ะ เราจะทำการบิดปลายลวดนะคะ เข้าหาวงกลมเล็กน้อยค่ะ เพื่อที่เราจะใช้เป็นตัวติดกาว เพื่อยึดให้แน่นนะคะ เป็นตัวยึดวงกลมเกสรของเราให้มันแน่นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะนำกลีบที่เราทำไว้นะคะ มาติดบนเกสรนะคะ เราจะติดทั้งหมด 2 ชั้น ชั้นที่ 1 เราจะใช้ทั้งหมด 6 กลีบนะคะ ติดเรียงกันไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทำการติดชั้นที่2นะคะ ด้วยการวาง กลีบให้สับวางกับชั้นที่1ค่ะ ติดไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะ จัดกลีบดอกในชั้นที่1ด้วยการพับขึ้นค่ะ เมื่อเราพับขึ้นจนรอบแล้วนะคะ เราจะมาจัดกลีบชั้นล่างกันค่ะ ชั้นล่างนะคะ เราจะจัดกลีบด้วยการ พับปลายกลีบดอกนะคะ หักลงเล็กน้อยค่ะ ทำให้ ครบทุกกลีบเลยนะคะ จากนั้นเราก็มาทำในลักษณะเดียวกันนะคะ ก็คือพับปลายกลีบ ให้พับลงเล็กน้อยนะคะ ในกลีบชั้นบนด้วยค่ะ มาต่อกันที่กลีบเลี้ยงค่ะ โดยกลีบเลี้ยงแม่แอนจะใช้สีเขียวเข้มนะคะ วัดขนาดประมาณ 1 ข้อนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ บิดล็อกกลีบค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะ ทั้งหมด 3 กลีบค่ะ ค่ะ แล้วก็จัดกลีบตามในคลิปเลยนะคะ กางกลีบช่วงกลางออกนะคะ แล้วก็บีบตรงปลายให้แหลมค่ะ เราจะทำทั้งหมด 2 ชิ้นค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะนำกลีบเลี้ยงของเรานะคะ มาติดเข้ากับตัวดอกค่ะ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ สำหรับใครนะคะที่อยากได้ดอกทานตะวันเป็นก้านยาวนะคะ ก็สามารถติดก้าน ไปพร้อมกันในขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะคะ ขอบคุณค่ะ